โอเคนะครับ วันนี้ก็กลับมากับเกม Genshin Impact กันอีกครั้งหนึ่ง โดยในวันนี้นั้นก็จะกลับมาสู่เรื่องราวของ Artifact ซึ่งก็จะเห็นได้ว่าคลิปนี้นั้นก็จะมาเล่าเรื่องของ Artifact Lavawalker ซึ่งผมนั้นขอเท้าความเป็นไปเป็นมาของคลิปนี้ก่อน คลิปนี้นั้นเกิดจากที่ผมไปฟาร์มดันไฟ ซึ่งหลายคนนั้นก็คงจะรู้ดีกันว่าเป็นดันที่แสนโคตรจะเกลือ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 มาก ที่ตัวของเรานั้นอยากได้Crimson Witch of Flame แต่มันก็ออก Lavawalker มาให้เราแทน แต่ก็มันก็เป็นเรื่องปกติอะนะ ซึ่งตัวของผมนั้นก็ได้ Lavawalker มาเยอะแบบเยอะมากๆ ซึ่งนั่นก็ทำให้ผมนั้นคิดไอเดียแปลกๆขึ้นมาว่า ภายใน Artifact นี้จะมีเรื่องราวอะไรภายในที่น่าสนใจ เหมือนกับตอน Artifact ของ Thunder Fury ที่จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับนกสายฟ้า ซึ่งก็จะมีเรื่องราวอะไรบ้างก็ลองมารับฟังกันดูเลย โดย Lavawalker นั้นเป็นชื่อของนักปราชญ์คนหนึ่งเป็นนักปราชญ์ที่เดินทางไปทั่วทะเลมาเล่เจวลี่ โดยทะเลมาเล่เจวลี่นั้นจะเป็นทะเลที่มีความร้อนระอุเป็นอย่างมาก เป็นผืนทะเลที่มีแต่ขี้เถ้าและมีความเงียบงันเข้าปกคลุม เป็นดินแดนที่ไร้ลมพัดผ่าน ซึ่งนักปราชญ์ Lavawalker นั้นก็ได้สร้างบางอย่างขึ้นมา นั่นก็คือมงกุฎที่ทำด้วยหินโมราสีแดง ที่จะมีความสามารถในการทนทานความร้อนสูง ด้วยสติปัญญาที่ฉลาดหลักแหลมของเขานั้นทำให้ทั้งเพื่อนฝูงและอาจารย์ของเขาต่างอิจฉาริษยาในความรู้ของเขาเป็นอย่างมาก อาจารย์ของเขาจึงได้ท้า Lavawalker ให้สวมมงกุฎที่มีความทนทานต่อไฟ ซึ่งเป็นของที่เขาคิดค้นมาว่ามีความทนทานต่อไฟเป็นอย่างมาก ก็เหมือนกับเป็นการท้าให้เขาลองใช้อุปกรณ์ของตัวเอง เดินเข้าไปในทะเลที่มีความร้อนระอุเป็นอย่างมาก ซึ่งจะเป็นดินแดนที่ไม่มีใครกล้าเข้าไปนับร้อยปีมาแล้ว ในใจของอาจารย์ก็จะคิดประมาณว่าถ้าของเองดีจริงน่าจะทนได้แหละ แต่ถ้าทนไม่ได้ก็แต่ตายไปเถอะอะไรประมาณนี้ ซึ่งนั่นก็เป็นเพราะความอิจฉาในความฉลาดของตัวของ Lavawalker นั่นแหละ ตัวของอาจารย์จึงท้าทายเขาแบบนั้น โดยตัวของ Lavawalker นั้นก็ไม่ได้สนใจอะไร เขานั้นได้สวมมงกุฎขึ้นไว้บนหัว พร้อมกับเดินเข้าไปในทะเลเพลิงมาเลจิวารีโดยตัวของเขานั้นก็ไม่ได้สะทกสะท้านอะไรเลย กับเดินต่อไปในทะเลเพลิงแห่งนั้นเรื่อยๆ จนลับสายตาเหล่าผู้คนไป ตัวของ Lavawalker นั้นได้ออกเดินทางไปในมาเลจิวารีพร้อมกับสำรวจสิ่งต่างๆ มากมายภายในนั้น ซึ่งภายในนั้นตัวของเขาได้เด็ดขนของนกที่ร้องเพลงท่ามกลางเปลวเพลิง ซึ่งภายในมาเลจิวารีนั้นจะเรียกนกชนิดนี้ว่านกฟีนิกซ์เป็นนกที่เกิดขึ้นมาเพียงลำพัง และสามารถร้องเพลงท่ามกลางเปลวเพลิงได้ และเป็นนกที่เป็นที่บูชาของชนเผ่าบางชนเผ่าอีกด้วย โดยขนนกของมันที่ Lavawalker เด็ดมานั้น ตัวของเขานั้นก็ได้เก็บไว้กับตัว เพราะตัวของขนนกนั้นมีความสามารถพิเศษ คือการส่งเสียงกระพือปีกของนกได้ ท่ามกลางกองขี้เถ้าในมาเลจิวารีที่เงียบสงัดนี้นั้น คงจะไม่มีเสียงไหนอื่นโผล่ออกมา นอกจากเสียงร้องเพลงของนกฟีนิกซ์และเสียงกระพือปีกจากขนของมันที่อยู่กับ Lavawalker และเรื่องราวของ Lavawalker นั้นก็ยังไม่หมด ซึ่งก็ยังมีเรื่องราวในส่วนของถ้วยอีก ซึ่งเป็นถ้วยที่ Lavawalker เคยใช้ดื่มลาวาเข้าไป ซึ่งตามตำนานนั้นก็จะเล่าไว้ว่าลาวานั้นก็เปรียบเสมือนไวน์สำหรับ Lavawalker ซึ่งไวน์สำหรับเขาแล้วนั้น ก็จะเหมือนกับตัวเร่งจุดประกายความคิด ก็คือง่ายๆ คือเขาจะคิดอะไรออกตอนเขาเมานั่นแหละอะไรประมาณนี้ โดยสุดท้ายแล้วตัวของ Lavawalker นั้น ก็ได้ก้าวข้ามผ่านทะเลมาเลเจลลี่ได้สำเร็จ ตัวของเขาที่เดินทางข้ามผ่านทะเลแห่งนี้มาอย่างโดดเดี่ยวโดยตลอด ร่างกายของเขานั้นก็ไม่สามารถทนต่อความร้อนที่แผดเผาเขามาเป็นเวลานาน ซึ่งภายใน artifact นี้เราไม่ทราบชะตากรรมของเขาว่าตอนนี้นั้นเขายังมีชีวิตอยู่ไหมหรือมีชะตากรรมเป็นอย่างไร เขานั้นจะตายจริงหรือรอการเกิดใหม่ เราต้องรอติดตามดูกันต่อไป เพราะในตอนสุดท้ายของชีวิตนั้นเขาได้พูดว่าหากตัวของเขานั้นยังไม่ถูกมอดไหม้ไปจนหมดจนเหลือแต่เถ้าถ่านแล้วนั้นแสงจากดอกไม้ที่เป็นเข็มกลัดของเขานั้นก็ยังจะส่องสว่างต่อไปท่ามกลางเปลวไฟและควันดำมันมืดมิดของมาเลเจวารีโดยผู้คนนั้นก็สามารถเจอดอกไม้นี้เบ่งบานได้ตามบริเวณริมของทะเลมาเลเจวารีก็เพราะว่าถ้าหากดอกไม้นี้ยังเบ่งบานอยู่ตัวของ Lavawalker นั้นก็ยังไม่ได้ถูกเผาไหม้ไปจนหมดแต่ผู้คนที่เดินทางไปยังริมทะเลของมาเลเจวารีนั้นต่างก็เจอแต่เพียงดอกไม้แต่ก็ไม่ได้พบร่องรอยของนักปราชญ์ Lavawalker เลยจึงทำให้ตัวเราในตอนนี้นั้นต่างไม่รู้ชะตากรรมของเขาเลยซึ่งหลังจากนี้นั้นผมจะมาคาดการณ์เรื่องราวเกี่ยวกับดินแดนมาเลเจวารีที่ Lavawalker นั้นเดินทางไปว่าจะเป็นดินแดนแบบไหนและจะมีเนื้อเรื่องอะไรบ้างในอนาคตก็ลองมาฟังดูกันเลยโดยในดินแดนแห่งนี้ได้ขึ้นชื่อว่าผืนทะเลขี้เถ้าดินแดนที่ไร้ลมและดินแดนที่เงียบสงัดซึ่งผมก็จะคาดการณ์ว่าพื้นที่แห่งนี้นั้นเป็นทะเลแต่ก็จะไม่ใช่ทะเลที่เรารู้จักทั่วไปจะเป็นทะเลที่ประกอบด้วยธารลาวาซะมากกว่าให้เรานั้นนึกถึงลาวาที่ไหลออกจากภูเขาไฟซึ่งก็จะเปรียบเสมือนทะเลขี้เถ้าที่กล่าวถึงเลยจะเป็นทะเลที่มีการเผาไหม้อยู่ตลอดเวลาซึ่งทำให้สิ่งมีชีวิตนั้นไม่สามารถอาศัยอยู่ในบริเวณที่แห่งนี้ได้จึงทำให้ที่แห่งนี้นั้นเต็มไปด้วยความเงียบเพราะไม่มีสิ่งมีชีวิตไหนอาศัยอยู่ได้เลยประกอบกับการที่พื้นที่แห่งนี้นั้นไม่มีลมเนื่องจากไม่มีสิ่งใดเคลื่อนที่อยู่ในพื้นที่แห่งนี้เลยการเกิดลมนั้นจึงเกิดขึ้นได้ยากมากแต่โดยถ้าหากอิงตามหลักวิทยาศาสตร์แล้วลมในพื้นที่นี้นั้นก็อาจจะเกิดขึ้นได้คือการเคลื่อนตัวจากพื้นที่ที่มีความกดอากาศสูงไปยังพื้นที่ที่มีความกดอากาศต่ำคืออากาศตรงบริเวณที่เย็นกว่าจะเข้าไปแทนตรงบริเวณอากาศที่อุ่นกว่าแต่ก็เอาเถอะโยนทฤษฎีพวกนั้นทิ้งไปอันนี้มันโลกเกมแฟนตาซีนี่นะถ้าเขาบอกไม่มีลมก็ไม่มีลมแหละโดยผมนั้นก็คาดหวังว่าตัวเกมนั้นจะเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับ Lavawalker และดินแดนมาเลเจวารีให้มีเนื้อเรื่องต่อในแผนที่ในอนาคตเหมือนกับการปูเนื้อเรื่องของ Artifact Thunder Fury ที่มีเนื้อเรื่องของ Artifact มาตั้งแต่เริ่มเกมและมาเล่าต่อเรื่องราวใน patch 2.2 ที่ผ่านมาเกี่ยวกับชนเผ่าที่บูชานกสายฟ้าก็หวังว่าจะมีเรื่องราวที่เกี่ยวกับชนเผ่าที่บูชานกฟีนิกซ์นะแต่ก็คงจะอีกนานเพราะว่าถ้าเกี่ยวกับทะเลเพลิงแล้วเรานั้นก็ต้องรอเมืองนาธานเมืองแห่งไฟนั้นมาก่อนถึงจะค่อยมีเนื้อเรื่องเกี่ยวกับทะเลเพลิงแห่งนี้ก็เป็นได้ซึ่งก็อาจจะมาในรูปแบบของพื้นที่หรือรูปแบบของ dungeon เราก็ต้องรอดูกันซึ่งดีไม่ดีนั้นเราอาจจะได้สู้กับนกฟีนิกซ์ก็เป็นได้โดยนกไฟฟ้านกน้ำเราก็สู้มาแล้วนี่ถ้านกฟีนิกซ์นั้นคงต้องฆ่าหลายรอบหน่อยแหละและในอนาคตนั้นผมก็อยากให้มีการเล่าถึงประวัติของ Lavawalker ว่าตัวของเขานั้นเป็นใครและทำไมถึงเลือกที่จะเดินทางเพียงลำพังไปอยู่ในทะเลแห่งนั้นและภายในทะเลแห่งนั้นจะมีอะไรซึ่งคำตอบนั้นเราน่าจะรู้ร่วมกันในอนาคตจาก quest รองหรือ quest ประจำเมืองของเมืองนั้นๆตัวของเรานั้นก็ต้องรอดูเรื่องราวต่อไปว่าทางตัวเกมนั้นจะเฉลยออกมาเมื่อไหร่และจะมีรูปแบบการนำเสนออย่างไรก็ต้องรอติดตามเล่นเกมนี้กันดูเฮ้ยก็รอไปเรื่อยๆนะยิ่งในเรื่องแบบนี้นะทำใจแล้วก็ต้องรอไปซึ่งสุดท้ายนี้หากผมสรุปข้อมูลผิดพลาดไปก็ต้องขออภัยมาณที่นี้เลยและถ้าหากใครมีข้อคิดเห็นอย่างไรก็ลองบอกมากันได้เกี่ยวกับเรื่องราวของ Lavawalker Artifact โคตรเกลือหรือดินแดนที่ไร้ลมแมเล่เจวารี่ก็ลองเสนอแนะและคิดเห็นมากันดูซึ่งก็ไม่มีผิดไม่มีถูกเป็นการคาดเดาเรามาคาดเดากันเล่นๆละกันซึ่งสุดท้ายสำหรับนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในเรื่องราวครั้งต่อไปจะเป็นเรื่องราวของ Artifact เกลือชิ้นไหนหรือเรื่องราวของใครก็รอติดตามชมดูกันได้สำหรับวันนี้ก็ไปก่อนละบ๊ายบายจ้า